สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ขยันค่ะ ไม่ได้ทำงานตากแดดนะคะ ฝั่งนี้ก็คือร่มมาแล้วค่ะ ไม่มีไม่ค่อยมีแดดแล้ว แดดไม่ค่อยแรง เราก็จะมาพรวนดินให้กับต้นฝรั่งของเรานะคะ ฝรั่งหงจ้วนสือค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราเอาหญ้าออกจากต้นฝรั่งแล้วนะคะ เราก็จะมาพรวนดินรอบๆค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำค่ะ นี่ค่ะ เพิ่งเอาออกไปได้ไม่เยอะค่ะ แล้วก็จะมีเอาออกจากพวกต้นพริกแล้วก็น้อยหน่าม่วงด้วยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเช้าเราเราทำอีกโซนหนึ่งค่ะ เพราะว่าโซนนู้นไม่มีแดด แต่พอช่วงบ่ายเย็นๆคล้อยๆ เราก็จะมาทำโซนนี้กันค่ะ เพราะโซนนี้จะเริ่มร่มเริ่มจะมาแล้วค่ะ แต่ว่าโซนนู้นจะแดดแทนนะคะ แดดจะไปด้านนู้นแทน นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นฝรั่งหงจ้วนสือของเรานะคะ กำลังแตกกิ่งเลยค่ะ วันก่อนเพิ่งจะมาเด็ดลูกออกนะคะ เพราะว่าต้นเขายังไม่ไม่สมบูรณ์ดี เพิ่งจะลงได้ประมาณสาม น่าจะสาม เอ่อ ยังไม่สามเดือนค่ะ ประมาณสองเดือน กว่าๆ แต่ต้นพันธุ์แข็งแรงมาก นี่ค่ะ สวยมากเลย หญ้าที่เราถอนเราก็จะมาเนี่ยค่ะ เอามากลบไว้ ทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะ นี่ค่ะ กำลังสวยเลยค่ะ สวยทุกต้นเลยค่ะ ดูแบบเขาแบบแตกกิ่งสวยมาก เพิ่งทำได้ไม่กี่ต้นค่ะ โซนนี้ เพราะว่าเริ่มจะเหนื่อยแล้ว ตรงนี้เราก็จะเอาหญ้าที่เราถอนออกมามากองกองกองไว้นะคะ ทำเป็นปุ๋ย นี่ค่ะ ด้านนี้ก็จะมีอีก นี่ค่ะ สังเกตดูกิ่งเขา ทำมาถึงแค่ต้นนี้ค่ะ แล้วก็จะมีทำให้กับ ตัวนี้จะเป็น นี่ค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโหญี่ปุ่นค่ะ นี่นะคะ ดันขึ้นไปค่ะ ใช้ไม้ ไม้ดันขึ้นไปให้ต้นเขาสูงหน่อย เพราะว่าต้นเขาแผ่ขยายลงแบบคลุมดินเลยค่ะ ยังไม่ได้มาติดตัดกิ่งให้เขาให้เขาพุ่งขึ้นนะคะ เห็นพี่ที่แกให้มาแกบอกว่าต้องตัดกิ่งเขาจะได้พุ่งขึ้น แต่ว่าเรายังไม่ได้ตัดค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราทำมาถึงต้นนี้นะคะ ส่วนต้นนี้ นี่ค่ะ หญ้าก็จะรกๆ ทำได้ไปนิดเดียวค่ะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ฝรั่งของเรากำลังแตกกิ่งเลย นี่ค่ะ อันนี้คือมะม่วงหาวมะนาวโหญี่ปุ่น คือมองไม่เห็นเลยค่ะ เห็นแต่หญ้า เดี๋ยวเราก็จะเมาหญ้าออกแล้วเราก็จะทำเหมือนต้นนู้นนะคะ เอาไม้ดันๆไว้ให้เขาแบบพุ่งขึ้นค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเหลือต้นนี้ ฝรั่งเหลืออีกสองต้นนะคะ ที่ยังไม่ได้ทำ แต่ว่าโซนนู้นทำหมดแล้วค่ะเมื่อเช้า เราก็จะทำโซนนี้กัน นี่ค่ะไปสุดนู่นเลย ทั้งพริก ทั้ง ฝรั่ง ทั้ง มะละกอน้อยหน่าเนี่ยค่ะ แล้วก็พวกมะกอกน้ำ แล้วก็อีกหลายๆต้นค่ะ พวกกล้วย ประมาณนี้ค่ะ ที่เราทำ นี่นะคะ โซนนี้ ไม่มีแดดแล้ว เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ต่อเลยค่ะ โอเค โอเคค่ะ ฝากไว้หน่อยนะคะ ใครเข้ามาชมแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ